เราสะพานโค้งมาก่อนเลยกับร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว สะพานโค้งขึ้นมาอย่างนี้หมายความว่าไง เฮ้ยเหมือนมันเดินช้าหรือเปล่า ทุกคนผมคิดไปเองปะมันเดินช้าปะ เดียนนท์มันเดินเท่าไหร่วะ เจอ โอ้โห 2-3 คน เจอตัวเป็นๆเลยครับทุกคน เสียไม้เลย เสียไม้อย่างไว เราย่อแล้วเราก็พังไม้ไปก่อน ผมไม่ยิงด้วย ผมจะออกขวดอะทำไมอะผมมีขวดอยู่ในมืออยู่ ผมมีขวดอยู่ในมืออยู่ผมตีเลย เฮ้ย คนนี้ตึงเกิน คนนี้ตึงเกิน คนนี้ตึงเกินวนตึงเกินตี เข้าไปที่หลัง ผมจะไปเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับโอเคครับผม สรุปอยู่ดูหรือเปล่าเนี่ยแจ็คกี้เนี่ย เอานึกว่าจะให้ตี เฮ้ยปั่นระเบิดเกินไป ปั่นระเบิดเกินไป เฮ้ยเราตีอะไรเนี่ย ผมมือลั่นผมมือลั่นผมมือลั่น ตีเข้าไปที่หลัง หนึ่งที เอาเดินติดอย่างนี้โดนนะเดินติดอย่างนี้โดน โดนอีกหนึ่งทีทูแท็บ มันเป็นตัวอะไรเหรอคะรูปร่างแปลกมาก <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปโดนอะไรมา แล้วจบเกมนี้ผมไปอ่านประวัติให้เอาไหม ประวัติของฆาตกรอะ ไอ้ลุง หนึ่งทีได้ไม้ด้วย แจกเจ็บให้ทุกคน ไอ้ลุง ตีเอาแต้มก่อน300 บาทขอบคุณครับ ตีทุกคนเอาแต้ม ตีไปที่หลัง ชี้ทำไม ชี้ทำไม ชี้ทำไมชี้ทำไมยิงเลยแล้วกันชี้ผม ชีโบชีเบไม่ได้นะชีโบชีเบอะ ชีโบชีเบไม่ได้นะแบบเนี้ย เฮ้ยเราวับมาแล้วเราไม่ทันว่ะทุกคน เราเดินไม่ทันเขาอะ ชีโบชีเบอย่างนี้หมายความว่าไง มีคนปั่นอยู่ข้างหลังเกินไป ปั่นกันเกินไปปั่นกันเกินไปตีเข้าไปที่หลังก่อน ไอ้ลุงมันทำอะไรกับร่างปลอมเราอะนะ แขวนเลย โมแต่ชีโบชีเบอยู่ ล็อกเครื่อง ไอ้หมอนี่ว่าไง เอาหาย เลี้ยวซ้ายมาเหรอ ตีเข้าไปที่หลังก่อน ขวดผมเนี่ยยาวมาก ทำไมพี่โอตอบสาวเร็วจังครับเอ้าเป็นงั้นไป ตีเข้าไปที่หลังอีกทีนึง ไปเอาคนที่อยู่บ้านเล็กทุกคนเฮ้ย เอาคนแถวนี้ก่อนก็ได้นะ ผมหลายใจอีกแล้ววะ ฆาตกรหลายใจอีกแล้ววะทุกคน ฆาตกรหลายใจอีกแล้ววะทุกคนเอาสาวๆก่อนแล้วกัน เอ้ย ท่านแน่ สองเฟส โดน นี่นะถ้าเกิดผมเล่นแบบว่าไม่ต้องยิง UVX อะไรยังไงนี่มันเล่นแบบนี้ฆาตกรเดียโนนอ่ะมันเล่นแบบนี้ทุกคน นี่แขวนแล้วก็ไล่ต่อ เออจริงๆนี่ก็ขยันปั่นซะเหลือเกินยัง5เครื่องอยู่ ต้องเสียไม้แล้วแหละวิ่งมาลายนี้จริงๆเราย่อลงแล้วเราก็พังไม้โอเค ไอ้ลุงนั่นไปไหนวะนะลุงอ่ะ เขายอกเขายอกก็โดนไปที่หลังเลยแล้วกันตายยากคมๆ เอาเรื่อง สวยได้ไม้ด้วยครับ สวยได้ไม้ด้วย เรายัดหมด แขวนเลยจ้า ไอ้ลุงที่มันไม่เจ็บโอ้ยเขา regroup มันอยู่บนนู้นไอ้ลุงมันปั่นอย่างเดียวเลยนู้นน่ะมันปั่นอยู่บนนู้นน่ะทุกคน ไอ้ลุง เพื่อนเขาโดนคนละ2เฟสแล้วลุงปั่นเพลินเลยเหรอ ไม่โดน ผมโดนสตันไปก่อน1ทีครึ่ง1ทีครึ่ง ตี ได้ไม้อีกสวย สวย เฮ้ยไม่โดน ตี วิ่งมาอย่างนี้หมายความว่าไงขวดเราเอาไว้ ขวดเราเอาของจริง เออ บอกเลยว่ายัง5เครื่องอยู่ผมไม่ต้องทืบเครื่องด้วย เอาคนไม่เจ็บดีกว่า เฮ้ยปั่นกันเกินปั่นกันเกินนี่ผมล็อกเครื่องเลยไม่ให้ปั่น วิ่งไปไหนตี โอเคโทเทมระเบิด ตีเข้าไปที่หลัง ไปก่อน1คน จะเล่นจุกเด็กเกิน บ้านใหญ่มันจุกเด็ก เอาจริงนะแค่ตัวละครเราอะเซอร์เขาก็กลัวกันหมดแล้วนะ โอเค ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรลุง แต่ผมขอไปซ้ำคนนู้นก่อนนะคนนู้นยังไม่2เฟสเลยอะ เดี๋ยวเราไม่ได้แขวน12ครั้ง ตีย่อๆทำไมย่อๆทำไมแล้วผมตีเลย ตีเข้าไปที่หลัง ขวดเรามีไว้ตี ขวดเรามีไว้ตี ขวดเรามีไว้ตีไม่โดน ตีเกินตีเกินไม่โดนเลย ตียังไง ไอ้ลุงไปไหนแล้วอะ เอ้าผมบัฟไม้ลุงวิ่งหายเลย ไอ้ลุงพับไม้ก่อนล่วงหน้าเลยผมยังมาไม่ถึงเลยลุง ไอ้ลุงขึ้นบ้านใหญ่วะ ไอ้ลุง ทำอะไรผมตามรอยมาถูก เฮ้ยแทงหลังยังอยู่เมื่อกี้มันหิวแล้วไม่ใช่หรือ เอาวะ ว่าไง สวัสดีจ้าตี ไม่ถึงไม้หรอก พังไม้ก่อนครับเฮ้ยไม่ได้พังไม้เราอุ้มเลยเหรอ ถามจริง เขาปั่นกันจริงจังเลยวะ สี่เครื่องอยู่ โอเคคนละ2เฟสแล้ว คนละ2เฟสแล้วครับผม พังไม้ก่อนแล้วกัน โอเค โอเคเขาช่วยกันแล้ว ตอนนี้คือ2เฟสทุกคนแล้วอะ เอาไงดี เอาเสื้อขาวก่อนแล้วกันเนาะ หลายใจอีกแล้วผมอะผมจะเอาใครดีสักคนหนึ่ง พังไม้ก่อน ย่อตัวแล้วก็พังไม้ไปก่อน สนุกไหมครับสวัสดีครับคุณกัต สนุกครับผมสนุกเลย ตีรัวๆจัด เอ้ย โดนได้ยังไงไอ้ผมก็ยืนอ่านแชทเพลินโดนสตันเลย อ่านแชทคุณกัตเพลิน เอาแล้วหายเลยเหรอเนี่ยมัวแต่อ่านแชทเนี่ย เขาวิ่งไปไหนเขาเนี่ย ข้างบนปั่นกันเพลินหรือเปล่าข้างบนอะ ใช้ไม้เถอะจริงๆนะไม้มีไว้ใช้ ย่อตัวลงแล้วก็พังไม้ไปก่อน เฮ้ย หมอนี่มันรู้ได้ไงว่าเราวาร์ป รู้ได้ไงว่าเราวาร์ปไม่โดน เสร็จอีก2เครื่อง โดนเต็มเต็ม จุ่มอยู่ครับขอบคุณครับคุณกัตขอบคุณครับ เราไม่ต้องพังเครื่องเลยเราไล่อย่างเดียว โอเค ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรครับ ทำอะไรกับ เฮ้ยผมแขวนเลยนะ เดี๋ยวให้สาวคุณลุ้นท่อสักคนหนึ่ง เนาะ รอยเลือดมานี่โอเค มาจองเสาเรียบร้อยเลยเหรอเนี่ย แขวนเลย อีกคนนึงปั่นอยู่นู้นเนี่ยปั่นอยู่เครื่องนี้ ปั่นจริงจังเลยนะเนี่ยปั่นจริงจังเลยเนี่ย ปั่นจริงจังเลย ชาร์จ UVX เอ้า เครื่องเกือบเสร็จเอาเรื่อง นี่ไงผมไม่สนใจพังเครื่องเลยผมล่าเซอร์อย่างเดียวเลย แขวนไป12ครั้ง เอาวะ เอาขวดตำไปที่เครื่องก่อน นี่ skill ในการ warp ของ The Unknown
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย